เลขสี่หกสามเลย
เหมือนว่าจะต้องเล่นแอดต่อ เอ้ย มีดพี่มันอีโมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่จุกตอนเนี้ย
รู้รู้แล้วเออ แต่ว่าถ้าใน airdrop อะลั่นอยู่ airdrop มันลั่นได้เยอะมันแบบว่ามันพอมันมันมันมีตาได้เยอะ
นั่น
อ้าวแล้วแต่แล้วแต่
มันแทงเหมือนแทงไอ้เนี่ยพี่โห
ไม่เขาปรับแล้ว
ปรับอะไรปรับให้กากอีกแล้วเหรอ
ปรับให้อีโมไม่ได้เลยสักสักเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไม่มันทำใหม่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่โอ้ก็
โอ้งั้นกูต้องยัดอย่างเดียวนะ
พี่อะไม่ยอมมาพี่จุกผมจะขึ้นอาวุธให้พี่อยู่หรอก
ไม่ให้คนอื่นเลยคนอื่นขยันกว่าอย่าให้กูเลย
เออ
เดี๋ยวมีคนร้อนรนใส่กู
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ แต่แต่คือผมไม่เคยโทษพี่นะที่ผมแพ้อะไรต่างๆอะไม่เคยโทษว่าพี่ไม่อยู่เลยนะ
นาน นาน
พี่จุกวันเนี้ยตอนกลางวันอ่ะมีคนมาพิมพ์ด่าพี่ผมใส่
ขอบคุณมากครับ
ผมเข้าใจพี่
ให้อ่ะ
เออขอบคุณมากดีมากน้อง
พี่อยากใช้ชีวิตแบบที่พี่อยากใช้ถูกไหม
มันพิมพ์บอกไอ้เหี้ยเลยอ่ะ
ดีมากน้อง
โอ้โห
พี่อยากใช้ชีวิตใช่ไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้อะไรตัด
ผมไม่เคย
ผมรู้
สิ้นเดือนกูไปข้างนอกไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อได้ไอ้เหี้ย
ผมไม่เคยพูดถึงพี่เลยนะครับพี่จุก ผมก็
เอ้าไม่
แฟงอะกูไม่เชื่อ
เอ้า
เอาของผมมันพิมพ์จริงนะเมื่อกลางวันอ่ะ
เอ้า
ไอ้เองด่าว่าอะไรแล้วเองด่าว่าอะไร
มันบอกว่าผมบอกว่ามึงอย่าไอ้สัตว์เขาฟ้ามาหนไม่รู้ผมจำคำไม่ได้แล้วแต่มันด่าพี่เลยในคอมเมนต์อ่ะ
เอ้ย <laughs> พอแล้วพอแล้วน้องเอ้ยพอแล้วน้องเอ้ยขอบคุณ
โอเค
ก็มีแต่พวกเองนี่แหละที่เลียวจริงเว้ย
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยแล้วบอก
ก็มีแต่พวกเองแหละเซตเราอะเลียวจริง
แล้วบอกไอ้ไอ้แฟงไม่ไม่ไม่
เออแฟงไป
พี่
ทำตัว
แฟงอะ
พี่สภาพถ้าพี่อยู่สีน้ำเงินตอนนี้เดี๋ย
โอ้น้อง
อ๋อพี่เละอะ
เอ้ย
วันนั้นวันนั้นพี่เป๊ปพี่เป๊ปถามผมว่าบอสไอ้บอสสมส่วนไปไหนผมบอกว่าฟาร์มล่องหนอยู่
พอแล้ว โอ้ยพอแล้วน้องพอแล้วน้องพอแล้วน้อง
ระบบตรวจตรวจตรวจเจอตรวจไม่เจออย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ว่าพี่นะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าไอ้พัดนั่งหัวเราะใหญ่เลยตอนไอ้นั่นพิมพ์ด่าเอาจริงไหมเนี่ยไอ้พัด ไอ้พัด
อะไรนะ
เขาบอกว่ามึงหัวเราะใหญ่เลยตอนไอ้นั่นพิมพ์ด่า
หัวเราะอะไรผมยังใส่มันอยู่เลย
เออ เฮ้ยสองหนึ่งยังไม่ไหวเลยหนึ่งหนึ่งไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหลคุณสีครับ
เฮ้ยเก็บแรงไปเก็บแรงไปโพยาดีกว่ามั้งแก๊งหัวเขียวๆเนี่ยแก๊งเนี่ย เก็บแรงโพยาดีกว่าโพยาขายยานั่งนั่งปรับ
เตะแมวไปเตะแมวไป
นั่งเก็บพวกสตรอเบอรี่ดีกว่า
เตะแมวพี่ไปเตะ
อีสองใช่ไหมพี่เลข
อยู่พี่ไม่สนใจใครเลย
เอ้ยกูยังไม่มีตู้เลย
เลข สี่สี่หก
เสียงนกเสียงกา
โอ้โห
ยังไม่มีตู้เลย
พูดตรงๆอ่ะ
โอ้โหพี่จุกโอ้
ไม่เสียงควาย
เออ
โห
มันยังไม่มีตู้เลย
กู กูก็ไม่สนหรอกไอ้พวกเสียงหมาเสียงแมวเดี๋ยวนี้ไม่สนเหมือนกัน
ไหนอะ
ไอพี่ยังไม่มีตู้เลยเขาแจกตู้ยังเนี่ยสล็อตยี่สิบเนี่ย
พี่จุกเขาจะเปิดพี่กันแล้วตอนนี้
เขาแจกตู้ยังเนี่ยไอ้พัด
เขาแจกแล้วเนี่ยพี่เขาได้กันแล้วเนี่ย
โอ้เขาแจกตอนพี่เขาแจกพี่ไม่อยู่อ่ะเด็
<laughs>
พี่จะขึ้นตู้อ่ะพี่จุก
ปัญหาอีกไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
เออ
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไร
ย้ำนะว่าไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกับ
ตัวไร้ประโยชน์สัตว์
อะไร
แก๊งเลยแต่เสือกสร้างปัญหา
อืม
อะไรเอาแล้วแก๊งใครแก๊งมึงแก๊งมึงไงเสือกอีก
อ้อนแมวแมวแมว เฮ้ยเอ้ย
ใครคุยกับใครคุยกับใครอ่ะ
แล้ว เสลอเสือกอะไรกูคุยอะไรกูคุยกับตัวดุสิตนี่ทำไมกูคุยกับตัวดุสิตทำไมทำไมอ่ะแก๊งมึงไงถ้าแก๊งมึงก็ค่อยเสือกก็ไม่ใช่แก๊งมึงก็อย่าเสือกแค่นั้นแหละง่ายๆอ่ะมันง่ายๆเว้ยของละประเภทมันมีอยู่สองคนอยู่สองประเภทเว้ยคนที่เสือกกับคนที่อยู่เฉยๆอ่ะเข้าใจป่ะ
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย มันมีคนมันมีมันมีคนมันมีคนอะไรวะ
เข้าใจไหม
เออ
คนที่อยู่เฉยๆคนที่เสือกมันมีอยู่สองประเภทตอนเนี้ยคนประเทศคนในประเทศอ่ะ
มีแค่สองประเทศแค่บนโลกเนี้ยนะมีเองเหรอมีแค่
โอ้
มันโง
นี้เหรอ่
มันมีความคิดแค่
เออ
อ๋อไม่อ๋อ
นี้แหละมันถึงรู้แค่นี้
โอเค
เออสองประเภท
โอเค
หัวเราะหัวเราะเต็มปากเต็มคำเดี๋ยวกูซัดแน่เลยเดี๋ยวกูซัด
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวกูซัดเข้าคางด้วย
อุ้ย อย่างเด้งเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เด้งจัดเลยเลยพี่จุก
เหี้ยแต่ลายมาเอาแล้วโอ้โหอย่าให้สักอีกอะไร
เอาอย่างงี้แค่ละถ้าถ้าพี่สักลายพี่องค์ลงพี่ลงองค์พี่ลง
โอ้โห
องค์พี่ลงแค่นั้นแหละ
โอ้โห มังกรมาเหรอพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้แค่มามาแค่ห่างนะถ้ามาทั้งหัว มาทั้งหัวเป็นเรื่อง มาทั้งหัวเป็นเรื่อง หายไปนะโอ้โหหายไปแค่สิ้นเดือนสามวันสี่วันเองอะ
บอสสมส่วน
โอ้โหบอสสมเอาสุกเลยไอเอาสุดเลยอ่ะมารันแต่ละทีคือรันจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาก็ ก็พูดมีปากมีเสียงกันหน่อยจะไม่ให้มาเงียบกันแก๊งเดียวกันก็ไม่ใช่คนละแก๊งเนาะ
โอ้
ส่งพี่โคตรส่งบอสอะบอสแบบพวกเหมือนเป็นพวกบังอะ บังอินเดีย
ไม่ได้ขอคืออะไรวะมันมันเข้าไปงัดเหรอแล้วมันก็ปล่อยเวลามั่ว
ใช่นานเกิน
ก็ผมนี่แหละเข้าไปกดอ่ะกดทิ้งอ่ะ
ตอนไม่มี stream ไหมครับจีบสาวเหรอไม่ได้จีบใครเลยครับ
เราเราไม่ได้เขาก็ไม่ได้ไง
ผมแทบได้จีบใครเลย น่าจะโดนเสร็จเขาเติมอะไรวะเติมแพ็คไปเหรอ
ยังไม่เติมเลยรอแพ็คมาเนี่ยแพ็คมันไม่ยอมมาเนี่ย
รอรอกาชาเหรอ
อืม
วัดแล้วเมื่อกี้เองไฮไลท์เซฟไหมน้อง
ไม่ได้อ่านดิพี่
ที่เอาลงยูทูบสาวแว่นเหรอสาวแว่นไหน ก็เฮียแล้วกูคุยเล่นกับเขากูคุยเล่นกับเขาเฉยๆสาวแว่นอ่ะ
พี่อ้อนนี่โดนตีตัวตายใช่ไหมมือตีตัวพี่อ้อน
อ่ะตีหัว
เออ
ตายอ่ะเอาใช่เหรอ
เออเขาอุ้มแล้วหัวมันเปิด
เออมันอุ้มแล้วชอบหัวเปิดว่ะไอ้อะเขาเขาไม่แก้วะ
ใช่ใช่ใช่อย่างงั้น
เดี๋ยวมีเสียวเดี๋ยวมีเสียวเดี๋ยวมีเสียวตามสีเดี๋ยวมีเสียวตามสี
ดอกแอร์ดอก
เฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยว จี๊ดจี๊ดเนี่ยเดี๋ยวมีเสียวตามสี <laughs>
อุ้ยสาวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ ย ฮัลโหลครับทำอะไรเนี่ย ฟาร์มเหรอน้อง
หนูอย่าเล่นกับไฟนะหนู
<laughs>
ฮะฮะว่าไงนะพี่
ฟาร์มเหรอครับ
ใช่ใช่พี่ใช่
โอ้หนูอย่าไปอย่าเล่นกับไฟ
อยากฟาร์มอยากอยากฟาร์มเป็นบ้างจัง
จริงเหรอ
ครับผม จะเลิกบิดอะไรอ่ะ
พี่ก็สอนวิธี
ใช่
ไม่ได้บิดเหรอ
ไม่จริง
ปั๊มล่องหนเขาไปเลย
ฟาร์มยังไงอะพี่
หนูอยากฟาร์มน้องหนกับพี่ไหมล่ะ
ยังไง
ก็แค่หนูใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมากกว่าข้างในเนี่ยแหละ นั่นแหละฟาร์มล่องหนเขาเรียกว่าฟาร์มด้วยสมอง
ฟาร์มแล้ว ฟาร์มด้วยสมอง
ฟาร์มด้วยเงินหนูมีเงินไหม
ไม่มีเลยพี่จะให้เหรอ
อืมพี่จะยืมสองพี่จะยืมสองพันพี่ไม่มีเหมือนกัน
โอ้ยหนูก็ไม่มีอ่ะ
โอ้ หนูไม่ฟาร์มเหรอ
ไม่ฟาร์ม
หนูต้องฟาร์มนะพี่ยังฟาร์มเลยเนี่ยเห็นไหม
หนูฟาร์มแล้วหน
พี่จุก
น่ะหนูมามั่วพี่ละ
พี่จุกทางนี้พี่พี่จุก
ติดตามอย่างเยอะเหรอกูไปติดตามเขามั่วไอ้อะ
ทางนี้ทางนี้ครับพี่จุก
คนไหน
เอ้ย
เฮ้ยกูอยากใส่หูอ่ะ
นี่สดๆเลย
เอ้ยกูอยากไปคาบยาวต้องใช้อะไรปะ
ใช้ อี พี ใช้เงิน
อุ้ยพี่จุกพี่จุก
มีอะ
เงินเงินอะไรเท่าไหร่
มี อี พี อี พี อ่ะมีให้
เขาตอบแล้วไงพี่จุก
กูมีเก้าสิบห้ามันแลกยันฮัลโหลครับทำไมครับ
อ้าว
เอาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนด้วยด้วยอีกคนได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ผมขอ
ที่ว่างมากเลยนะ
นะขอนั่งกลางนะครับถ้าไปไหนมาไหนขอนั่งกลางนะ
ทำไมต้องนั่งตรงกลางอ่ะ
ผมไม่นั่งข้าง ก็ชอบก็ชอบมีเพื่อนลายล้อมครับชอบเพื่อนลายล้อมครับ
อ่า
ครับขอนั่งตรงกลางได้ไหมครับถ้าถ้าได้ไปไหนด้วยครับ
ไม่ได้ครับอยากนั่งใกล้กันได้ไหม
นั่งใกล้กันได้ก็คนหนึ่งนั่งตักผมก็ได้คนหนึ่งก็นั่งข้างๆนะครับนั่งใกล้กันแต่ผมขอนั่งกลางครับ
อ๋อ อืม
ขอเป็นอย่างนั้นแทนได้ไหมครับ
ฟิลคนพิการเลย
โอ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ครับ นั้นไม่เป็นไรครับนั้น นั่งข้างๆกันเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนวันได้ไหมครับวันหนึ่งนั่งอีกข้างคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนั่งอีกข้างคนหนึ่งได้ไหม ขอเป็นไง
ไม่ได้
โอ้ ทำไมครับเพราะอะไรครับ
ตามนั้นคือจบ
แล้วไงเอาแล้ว
อ่ะฮะ ไม่ได้ก็อยากนั่งข้างกัน
ครับ ครับผมไม่เป็นไรครับนั้นผมชื่อน้องไอซ์นะครับ
ตามนั้น
ไอซ์บางแคครับยินดี
เฮ้ย
น้องไอซ์ครับ
ที่รู้จักนะครับครับ
<laughs> ตามนั้นคือจบ
ฮัลโหลพี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อ้าวยังนี่มาอีกแล้วเสนอเสนอเงือกแล้วเหรอ ฮะ มึงมึงมายังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่แม่งมีลายมันห้าวจัดเลยเว้ยแฟรงค์
เออ ก็ถ้ามาเนี่ย
<laughs>
ตั้งแต่
ก็มาก็มาไม่ก็มาแค่หัวก็ก็ตอนนี้มาแค่หัวถ้ามาเอ้ยมาแค่หางถ้ามาทั้งหัวมันก็เป็นเรื่องนะกูบอกให้
ตั้งแต่มึงมีลายมึงมึงไอ้นี่จัดเลยวะเนี่ยเก๋าจัดเลยว่ะ
ตอนเนี้ย เดี๋ยวบอกไว้ให้
ก็เดินเดินสายเหรอ
ไม่เก่าหรอกก็อยาก
เวลาเดิน
จากจากลายล้นกลายเป็นลายหล่นนะจัดให้กูได้ปะล่ะแถวเนี้ยมันมีไหมล่ะ
ได้ได้
มึงมึงกับกูใครจะหล่นก่อนกันอะถ้าตรงมึงกับตรง้กูอะไอ้พัดอะมึงลองถามดิว่าตรงไอ้เหี้ยอ้อนกับตรงกูใครหล่นก่อนกัน
ได ไอ้นะ ของใครพัดของใคร
ใจเย็นข้ากันคน
ไอ้ไอ้เหี้ยอ้อนนี่คือถ้าวิ่งสองเก้าเนี่ยแทบจะปิวแล้วนะกูพูดตรงนะ
ตายกันไปเถอะ
กูอยากปิวว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูไอ้กูอยากปิวอ่ะ
แค่ แค่มึงแค่มึงแค่มึงนอนมึงยังไม่มีแรงนอนเลยอ้อนกูบอกให้ตอนเนี้ย
กูอยากปิวอ่ะจุกจัดได้หน่อยดิ
ได้ได้จริงไหม
จัดให้กูหน่อย
เอาตลก
กูจัดให้มึงจริงนะ
เอาตลกเขาแค่เอากันถึงตายนะ
ได้ ไว้สน เอาไปจริงด้วย
แล้วเมื่อกี้พี่ไม่ชวนสาวเปิดอกคุยกันหน่อยเหรอพี่เจ
มึงก็บอกเขาดีพี่ไม่ได้มุ่งร้อยพี่ไม่อยากมุ่งเขาร้อย
นั่น
พี่ไม่เคยมุ่งใครร้อยพี่ก็อยู่เฉย
แต่ดีแต่คนนี้บอกเขาเขาว่าดีด้วยแค่นั้นแหละ
เอาอีกแล้วรู้อีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูก็ฟังเขาไปอีกทีนึง
ไม่รู้ว่ายังไง <laughs> ไม่รู้ว่ายังไง
กูก็กูเจอมาก่อนกูก็ฟังมาอีกที ให้แท็กให้ไหม เดี๋ยวให้คนดูแท็กให้
ได้ ได้ครับไม่มีปัญหาแล้วเรื่องเนี้ยแท็กดูได้อยู่แล้ว
เอาอีกแล้วไอ้หิวจัด
เอออ้าวอะไรครับแค่ดูเฉยๆเป็นอะไรอ่ะพัดเป็นอะไรอ่ะมีอาการอีกแล้ว
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่ตรงไหนเนี่ยใส่ผ้าปิดตาแต่ว่าใส่แว่นเนี่ยมึงเนี่ย
อะไรนะพี่
ใช่วะพี่
เฮ้ยมึงอย่าหมิ่นโกโจกู
ไอ้เหี้ยพัดเนี่ย
โกโจมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวอ้าว
ยังไม่ตายยังยืนอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่า เขาบอกว่าตัวขาดครึ่งแล้วนี่
ตายแล้ว
แต่เขาบอกว่ามันมันเกิดมาใหม่แล้วนี่
ไม่เกิดครับ
ไม่เขาบอกว่าเกิดมาใหม่แล้วมึงดูจริงไหมเนี่ยพัด
มันจบไปแล้วครับ
มันไม่จบครับมันกำลังเกิดใหม่ครับ เฮ้ยกูไม่มียาว่ะใครแบ่งยาแล้วตอนรู้สึกแกมียาไหมเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
โอ้ขอคนในแก๊งนะ
airdrop ลูกนี้กูเอามึงตายนะพี่จุกกูบอกก่อนนะ
โอ้มาเหอะมาเหอะไอ้เหี้ยกูทืบแม่งเลยด้วย <coughs> ผู้หญิงเมืองไหนก็ไม่เด็ดเท่าสาวเมืองโฮปรู้ได้ไงอีกแล้วไปรู้เยอะอีกแล้ว <coughs> น้องมีมียาแบ่งปะไม่มียาแล้ว
มีห่าน
โอ้เยอะนะ
จุก